อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกันอีกแล้วกับ ห้องเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเนาะ วันนี้ก็จะมาพบกับคุณครูธนาพรเหมือนเดิม ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะบทที่หนึ่งเรื่องเศษส่วนหัวข้อย่อยที่เราจะเรียนในกันวันนี้ก็คือการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ อ่ามาดูกันเลยจุดประสงค์ของการเรียนรู้นักเรียนสามารถหาผลคูณของเศษส่วนได้ อ่าก่อนอื่นนักเรียนมาดูกันก่อน คุณคุณไหมคะว่าการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนต้องทำยังไงถ้าทบทวนก่อนถ้าเป็นการบวกการลบ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะนำตัว อ่าตัวเศษมาบวกมาลบกันได้แต่ถ้าเป็นการคูณการคูณต้องจำเป็นไหมต้องตัวส่วนมา อ่าเอาตัว ส่วนมาเท่ากันก่อนถึงจะเอามาคูณกันได้อ่าไม่จำเป็นค่ะอ่ามาดูกัน ตัวอย่างนะคะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นักเรียนพิจารณาเศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่าเศษสองส่วนสามจะเห็นได้ว่าถ้ามีสามส่วน คำว่าคูณก็คือคำว่าของนั่นเองใช่ไหมคะอ่าก็จะหมายความว่าสองส่วนสามของของก็คือในหนึ่งส่วนสี่มาดูถ้าเป็นรูปภาพ อันนี้จะเห็นได้ว่าแบ่งออกเป็นกี่ กี่ส่วนเท่าๆกันคะหนึ่งสองสามสี่อ่าถูกต้องแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแต่อันนี้มีเท่าไหร่คะหนึ่งในสี่ดังนั้นก็ระบายสีแค่เท่าไหร่คะหนึ่งส่วนอ่าหนึ่งส่วนอันนี้ก็จะเรียกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือมีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แต่มาดูคำว่าเศษสองส่วนสามนะคะ อ่าเศษสองส่วนสามก็หมายความว่าของสี่ของสี่ก็คือในสี่ใช่ไหม อ่าอันนี้ก็คือ จากรูปธรรมธรรมดาเมื่อกี้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมแบ่งออกอันนี้ออกเป็นอีกหนึ่งส่วน สองส่วนอ่ะจะได้ว่าอันเนี้ยแบ่งออกเป็นสองในสามถูกต้องค่ะแบ่งออกเป็นสองในสามก็คือสีฟ้าเนี่ยก็คือแบ่งออกเป็นสามส่วนระบายสีสองส่วนก็คือตรงสีแดงก็จะได้ว่าตรงนี้คือเศษสองส่วนสามของก็คือของในนี้ก็คือในเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองหรือเราก็จะได้คำตอบว่า อ่าก็แบ่งออกเป็น สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบสองส่วนเท่าๆกัน แต่สีแดงก็คือสองส่วนสามของเศษหนึ่งส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับเศษสองส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ อ่า มาพิจารณาต่อนะคะ พิจารณาเศษสองส่วนสาม คูณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้าเราไม่ใช้เป็นรูปภาพ ถ้าเราไม่ใช้เป็นรูปภาพ จะเห็นได้ว่า อ่า เศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสองส่วนสิบสอง มันมาจากเอาสองไปคูณหนึ่ง เอาสามมาคูณกับสี่ สามสี่ สิบสอง สองหนึ่ง สอง นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ว่าเศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสองคูณหนึ่ง สามคูณสี่ จะเห็นได้ว่าคำตอบก็คือเศษสองส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ อ่า เราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ จะเห็นได้ว่าสองกับสิบสองทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการเอาแม่สองมาหารทั้งเศษและส่วน สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง ดังนั้นก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสี่จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหก อันนี้คือเราเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ อ่า เราก็จะสรุปได้ว่า อืม การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน ให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองค่ะ แล้วถ้าได้ผลลัพธ์ออกมา ก็ทำให้ได้ในรูปอย่างง่าย หรือทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง อ่ะ มาพิจารณาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อ่า อันนี้ครูยกตัวอย่างจากในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษสามส่วนสี่หมายถึงเศษหนึ่งส่วนสองของเศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนสี่ก็คือแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีกี่ส่วนคะ อ่า สามส่วน เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเศษสามส่วนสี่ ต่อไปเขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสองของเศษสามส่วนสี่ก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ว่าตรงนี้เห็นไหม แบ่งครึ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วแบ่งย่อยออกมาก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม จากทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในรูปนี้เราก็จะได้ว่า อ่า หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เป็นสามในอะไรคะ สามใน แปด อืมเราก็จะได้เป็นสามในแปด อ่าถ้าเราไม่ใช้เป็นรูปภาพเราใช้เป็นวิธีทำก็จะได้ว่า อ่าวิธีทำนะคะ ก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองของสามส่วนสี่เท่ากับสามส่วนแปดแสดงว่าก็เอาหนึ่งไปคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม สองคูณสี่ได้แปดนั่นก็คืออ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษสามส่วนสี่เท่ากับหนึ่งคูณสาม สองคูณสี่ก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนแปดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงง่ายไหมเอ่ย จะเห็นได้ว่า เราก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนนั่นเองเนาะอ่ะมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อ่ะ อย่างต่อไปเศษสี่ส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสาม อ่าสองส่วนสามแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันระบายสีสองส่วนก็คือสีฟ้ารูปนี้ก็จะหมายความว่าเศษสองส่วนสามแต่เศษสี่ส่วนห้าของสองในสามก็แบ่งออกเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าแบ่งออกเป็นห้าส่วนเดี๋ยวให้เราระบายสีกี่ส่วนคะ อ่าระบายสีแค่สี่ส่วนเขาบอกว่าสี่ในห้าดังนั้นก็จะได้ถึงแค่นี้ สี่ในห้า อ่าสี่ในห้าก็จะเห็นได้ว่าทั้งหมดอ่ะ มีเท่าไหร่คะกี่ช่องทั้งหมดมีกี่ช่อง อ่ะทั้งหมดมีสิบห้าช่องช่อง อ่ะแต่ส่วนที่เราระบายสีแดงมีกี่ช่องคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดังนั้นก็จะได้ว่าเศษแปดส่วนสิบห้านั่นเอง อ่าเป็นไงคะมาดูถ้าเราแสดงวิธีทำก็ง่ายๆเลยถ้าแสดงวิธีทำก็ เหมือนเดิมเศษสี่ส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสามก็มีค่าเท่ากับเศษแปดส่วนสิบห้าเศษแปดส่วนสิบห้ามาจากไหนก็มาจากสี่คูณสอง สี่ สอง แปด สาม ห้า สิบห้าดังนั้นจะสรุปได้เหมือนเดิมว่าการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนแล้วถ้าได้ผลลัพธ์ออกมาสามารถทำให้อยู่ในรูปของ อ่าของ เศษส่วนอย่างต่ำได้นั่นเองค่ะ ไงผ่านมาแล้วตัวอย่างต่อไปมาพิจารณาตัวอย่างต่อไป พิจารณาตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าเศษสามส่วนเจ็ดคูณเศษสองส่วนห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าครูไม่ใช้ อ่ารูปภาพและตอนนี้เรารู้เทคนิคแล้วว่าเราสามารถนำตัว ส่วน คูณตัวส่วนตัวเศษคูณตัวเศษใช่ไหมครูก็เอาสามไปคูณสอง อ่า อ่าเอาสามมาคูณสองเอาเจ็ดมาคูณห้าได้เลยใช่ไหมเราโดยที่เราไม่ต้องวาดรูปก็คือตามเทคนิคเลยก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เป็นสามคูณสองได้หกเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า อ่าดังนั้นคำตอบก็คือ เศษหกส่วนสามสิบห้านั่นเองค่ะง่ายไหมง่ายไหมอันนี้สามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ตอบไปเลยแต่ถ้าได้ก็ควรทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ อ่ะต่อไปมาพิจารณาตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าเศษสามส่วนแปดคูณเศษสองส่วนสาม เศษสามส่วนแปด ก็เอาสามมาคูณสองส่วนคูณส่วนเศษคูณเศษแปดมาคูณสาม อ่ะก็จะได้ว่าสามสองหกแปดสามยี่สิบสี่จะเห็นได้ว่า จะได้ว่าเศษหกส่วนยี่สิบสี่คือคำตอบแต่เราสามารถทำเศษหกส่วนยี่สิบสี่ให้อยู่ในรูปของ อ่าอย่างง่ายหรือทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมคะ ได้โดยการเอาแม่อะไร อ่าถ้าคนไหนท่องสูตรคูณได้ดีเนี่ย จัดไวมากข้อนี้อ่าถูกต้องเอาแม่หก หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ก็หกตัดหกหนึ่งหก หกสี่ยี่สิบสี่ คำตอบก็คือ อ่าเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือทำให้อยู่ในรูปของอย่างง่ายเนาะต่อมามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่สามเศษสองส่วนสามคูณเศษสิบห้าส่วนสิบแปด อ่าเช่นเดิมก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน อ่า ก็เอาสองมาคูณสิบห้า สองคูณสิบห้าได้สามสิบ สามคูณแปด สามแปด ยี่สิบสี่ดังนั้นก็จะได้ว่าเศษสามสิบส่วนยี่สิบสี่นักเรียนเห็นไหมว่าตรงนี้มันเป็น สามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม อ่า สามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการเอาแม่อะไรหาร อ่าอันนี้ก็ใช้แม่หกเหมือนกันหกห้าสามสิบหกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบหกสี่ยี่สิบสี่ก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสี่แต่เศษห้าส่วนสี่มันอยู่ในรูปของเศษเกินเศษเกินเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอย่างง่ายได้ก็คือทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนั่นเองก็คือสี่หนึ่งสี่เหลือเศษหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ ไงง่ายไหมง่ายไหมการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน อ่าถ้าพอจะได้แล้วให้นักเรียนลงมือทำในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ ในหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบแปด ในหนังสือนะคะเน้นในหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบแปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก ให้นักเรียนแสดงวิธีทำการหาผลคูณ โดยที่เศษส่วนคูณเศษส่วนเทคนิคง่ายๆก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนั่นเองเนาะอ่าให้เรียนทำในสมุดเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วไปโพสต์ในกลุ่ม เนาะใต้กระดานดำที่ครูโพสต์ไว้ โอเค คณิตศาสตร์ก็ไม่มีอะไรแล้วในวันนี้ อ่าหมั่นฝึกฝนนะคะทำบ่อยๆเนาะคณิตไม่ยากนะคะถ้านักเรียนตั้งใจทำอ่าวันนี้ครูก็ขอไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ